โอเคสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสตีฟปัณวิทย์นะครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ กับการเดินทาง 2 วัน 1 คืนนะครับ นี่นะครับคนขับรถของ ดูนะครับ ยุบ แล้วก็มีผู้ติดตามมาด้วยครับหนึ่งท่านวันนี้นะครับโดมินิกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าสู่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะครับ นี่ครับผม เส้นทางสู่ อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมบรรยากาศและสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในอำเภอขนอมนะครับ แล้วก็จุดหมายปลายทางแรกไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปไหน Plan is no plan ตอนนี้ประมาณ 4 กิโลนะครับก่อนถึงขนอม โอเค let's go. แล้วก็ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาสุดชายหาดของ ขนอมแล้วนะครับ เลี้ยวขวา ตรงไว้ เลี้ยวขวา คนอะไร20 บาท โอเค แล้วก็ตอนนี้ผมก็มาอยู่จุดแรก ของจังหวัด นครศรีธรรมราชอำเภอขนอมแล้วนะครับ ชื่อว่าเนินเทวดาหรือเนินนางฟ้านะครับ ข้อกำหนดของการเข้าชม ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เวลาเปิด 7 โมง เช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับทำ ชึบชึบชึบแล้วก็รับงานจัดเลี้ยงด้วย มีทั้งหมด2เนินเนินเทวดากับเนินนางฟ้า แล้วก็ร้านชำห้องน้ำ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาเดินชมบรรยากาศในเนินเทวดา จุด checkpoint จุดแรกของผมนะครับ วันนี้นะครับที่มาขนอม นี่ครับเป็นบรรยากาศ เนินเทวดา ฝั่งด้านนู้นสามารถมองเห็นทะเล โอเค ถือว่าสวยงามมากเลยครับ อ๋อ ขึ้นได้ครั้งละไม่เกิน4 คนครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่ายด้านบนดูนะครับ อุ้ย นี่นะครับบรรยากาศด้านบน
อันไหนถนน
นะครับด้านบนนี้สามารถมองวิวทะเล180 องศาเลยนะครับ พาโรนามา ห้ามนั่งห้ามพิงที่ระเบียง
อะไรดิ
ถือว่าสวยงามมากเลยจะมีสวนมะพร้าว เป็นพันไร่เลยนะครับ นี่นะครับทริปวันนี้นะครับถ้าขาด3 คน 2 คนนี้ไม่ได้นะครับ กวนพาเว จะพาขึ้นไปด้านบนนู้นนะครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไป ชมวิวด้านบนนิดหน่อยนะครับ
มานี้ทุกทีลำบากใจ เนี่ย
ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าใครได้ดูวิดีโอนี้ครับไม่มีอะไรมากครับ แค่นั้นแหละ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชูด้านบน ชมบรรยากาศด้านบนนิดหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะเดินขึ้นด้านบนนี้นะครับไปดูวิวอีกมุมหนึ่งจุดนี้เขาก็มีร้านน้ำกาแฟ แล้วก็ ขนมของกินมากมายด้วยนะครับห้องน้ำฝั่งนี้ เด้ทางขึ้นเนินนางฟ้า
เห็นยังครับนางฟ้าสามคนข้างหน้า
ฮะอะไรวะ
เห็นหรือเปล่าครับนางฟ้าสามคนข้างหน้า
นางฟ้าจริงๆหาคดีใส่หัวเรา แล้วก็ตอนนี้เราขึ้นมาถึง เนินนางฟ้า แล้วก็เนี่ยเมื่อขึ้นมาถึงจุดด้านบนนี้ เราจะมองเห็นอีกฝั่งหนึ่งของ อำเภอขนอมนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง จะเป็นอ่าวแล้วก็ส่วนอีกฝั่งตรงเมื่อกี้ที่เรายืนจุดด้านล่าง นี่นะครับ ตรงนี้ก็คือบรรยากาศค่อนข้างดีรับลมเต็มๆเลย มาครับลมเข้ามาจากฝั่งโน้นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวแล้วนะครับไม่ได้เกี่ยวกับใครนะครับ คนที่สร้างปัญหาอีกแล้วนะครับ เราก็มาถึงจุดที่2ของวันนี้แล้วนะครับจะเป็นจุดชมวิวบนทาง ถนนนะครับนี่นะครับไฮไลท์ ที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นทะเล
ด้านขวาเป็นภูเขา
ด้านขวาเป็นภูเขา
อ๋อ
ส่วนด้านในนี้คือเราทั้งนั้นเลย
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเราจะขับรถเวียนดูแล้วก็ดูหาจุดที่ว่ามีคนนิยมถ่ายรูปเยอะที่สุด แล้วก็ลงไปถ่าย รูปแล้วก็ถ่ายสเก็ตบอร์ดนิดหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้ยังหาไม่เจอเลย
ตรงนั้นแหละ
น่าจะเป็นบริเวณนี้แน่เลย ถนนเลียบชายหาด
บริเวณเมื่อกี้นี่
นี่นะครับ
ตรงนี้
คาดว่าน่าจะเป็นจุดไฮไลท์ที่ทุกคนนิยมมาถ่ายรูปเยอะที่สุดแล้วนะครับ ตอนนี้นะ
บอกฟอร์จูเนอร์นั้นเปิดกระจกไปบอกฟอร์จูเนอร์แทงที่
อุ้ยสวยอยู่สวยอยู่ถนนสายนี้ เลียบทะเล
จอมันจะขอแล้วข่าวตายพี่ก็เลี้ยวได้
เดี๋ยวเราจะลงไปถูสเก็ตกัน เอ้ยไม่ใช่ไปไถสเก็ตกันนะครับ <laughs> เอาละครับ คนเยอะมากแต่ว่าตอนนี้นะครับ
จอ
รถก็เยอะ
ดตรงนี้ดีว่าตรงนี้ถ่ายตรงนี้
โอเค let's go ไปดูกัน
And I'm getting mighty tired of your trifling ways
โอเค ไป
and of listening to that jackass Bray.
กัน let's go
For old time's sake.
เอา
เดี๋ยวเราแค่ ลงถอยลงช้าๆก็พอนะครับ เพราะคนเยอะนี่ แล้วก็รถก็เยอะด้วยครับ แต่ว่าไม่ปลอดภัย
It's been a long time. Some of the old songs then.
โอเค แล้วก็วันนี้ ต้องถ่ายได้แค่นี้นะครับเล็กน้อย
อ๋อ เสียงใต้นี่ดิ
เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะหน่อย เดี๋ยวขอถ่ายเป็นภาพนิ่งก่อนนะครับ โอเค ไป
As time goes by.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ครัวหน้าด่านนะครับ เป็นร้านอาหารวิวทะเล โอ้ติดทะเลเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเมนูอาหารของ อาหารของครัวหน้าด่าน แล้วก็มีเมนูอะไรบ้างให้เราลิ้มลองกันนะครับ แต่ว่าวิวดีมาก บอกเลยว่าวิวดี ดูบรรยากาศหน้าหาด แล้วก็นี่นะครับ ร้านของเขานะครับ ครัวหน้าด่าน โอเค ชายหาด วิวบรรยากาศหน้าหาดสวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูเมนูในร้านอาหารของเขาก่อนดีกว่านะครับ ไปกันกินมื้อแรกของ วันที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
น้องเล่าอยู่ด้วยมั้ย
ยำ หมึก
Been a long
น้องเล่าอยู่ด้วยมั้ย
เมนูแรกนะครับ ยำ
Long
จี๊ดจี๊ด
คิดว่าไอ้นี่ ก็ไม่ง่วง
แล้วก็นี่เมนูที่สองนะครับ ตำปูม้า
ไม่ได้ตรงเลย ในนั้น ปูเอามาเลย
ทั้งปูทั้งม้านะครับ อันนี้ไว้กินนะครับไม่ได้ไว้ดูดไม่มีฟอยล์ โอเค ยุบว่าคืออะไร
อ่ะ เดี๋ยวเลยแป๊บ
ขากุ้งนะครับ
ชิมแป๊บ
เมนูที่สอง
ได้อยู่แค่นี้
ได้เลย
ร้อยร้อยร้อยว่ะได้อยู่ได้ เพชรได้แดงว่ะ
ทำไม
เออได้แดง มีไข่ด้วยกูว่าแล้ว กูนั่งดูอยู่นานแล้ว
เอาน้ำยาดู
ตอนนี้มาแล้วครับสองเมนู เราสั่งแล้ว อะไรยำ หมึก แล้วก็ตำปูม้านะครับ เดี๋ยวรอเมนูถัดไป เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ เห็นไหม อึ๊บ
ลอง ไปได้
จานที่สามมาแล้วครับข้าวผัดปู ปูเน้นๆ ข้าวผัดดูครับ ข้าวผัดปู
ปูเป็น
เดี๋ยวขอแบบ เพียวๆก่อน
เอาไปดวง
ผ่าน น้ำจิ้มน้ำจิ้ม ไปเดี๋ยว ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ
And I'm getting mighty tired of your trifling ways and of listening to that jackass Bray.
For old time's sake.
นี่ครับทุกอย่างกำลังเรียบร้อยไปด้วยดีครับ แต่ว่าเหลือข้าวผัดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะคนละหนึ่งช้อนนะครับ เวียนกันนะครับ ว่าจะหมดที่ใคร
ผมอย่างจะไม่หมดที่
เอ้ยช้อนแรกไปจัด
ไป
เดินเลยช้อนแรกครับจัดเลยจัดเลย เอ้ยไปปั๊บช้อนแรกอ่ะช้อนที่สอง ปั๊บเอาเอ้ยช้อนที่สามนี่ครับ เดินไป
ทำใจได้อยู่นะครับเอาอะไรดีวะ
มันมดด้วยคนตักนี่มดไป
มาเดี๋ยวตอนนี้เนาะ
ปั๊บเดินดม ปั๊บ มาปั๊บ อร่อยเลย
ผมไม่หมดผมจะเหลือ
ไปดวง
ไอ้ยัง ไอ้ยังไปลงมาเอาไอ้ยังเหลืออยู่
ลองดวงไปเลย เดี๋ยวไปต่อที่เป็นนี่ครับไปปุ๊บ เฮ้ยเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะเก็บเงินแล้วก็ไปต่อดูกันไปโอ้
จีวันเลย
ใช่ โอเคนี่ก็เลยเป็น โอเคแล้วก็ตอนนี้ก็เช็คบิลไปเรียบร้อยนะครับที่ร้านเขามีโครงการนี้ด้วยนะครับ เราและนายไม่ใช่เราคนละครึ่งอะไรสักอย่างนะครับ สามารถมาใช้ได้ด้วยนะครับโอเค let's go ตอนนี้เรามาเช็คอินแล้วนะครับได้ที่พักที่ชายเลรีสอร์ท อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับบรรยากาศก็ นี่นะครับ ติดชายหาด ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านชายเลรีสอร์ท ขนอมแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้ได้ห้องพักที่นี่แล้วก็เข้าไปพักแป๊บหนึ่งแล้วก็ออกมานั่งชมบรรยากาศหน้าหาด สวยมากบรรยากาศริมทะเลของโรงแรม ดูริม ด้านหน้าของที่พักนะครับติดชายหาดจะมีหาดยาว ตั้งแต่ฝั่งนู้น สวยงามมากหน้าหาด โอเค เดี๋ยววันนี้ขอนั่งเล่นก่อนแล้วก็ถ้ามีแพลนจะไปไหนต่อเดี๋ยวจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่นั่งพักมาแป๊บหนึ่งเลยตัดสินใจออกมาเดินเล่นชมบรรยากาศหน้าหาดแถวนี้ดีกว่า เดี๋ยวพาเดินชมเล่น หลัง จากที่เราได้เดินมาสักพักแล้วนะครับ ตอนนี้ เจอพี่คนหนึ่งไม่ทราบว่าเขาหาอะไรเดี๋ยวเราเดินเข้าไปถามพี่เขาดูไม่รู้จะโดนตีนหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ ห้าได้ครับ หอยได้ หอยเสียบอ๋อหอยเสียบโอ้ย
แบบเดียว
ไหนคอเลยดิ
มันก็แบบเดียวกับไอ้พวกหอยลายอันนี้
อ๋อ ครับนี่นะครับหอยเสียบ
วันนี้ไม่ค่อยมีแล้วเว้ย
ได้ครับขอบคุณหมาครับผม โซนเมื่อกี้นั้นเลย
มาได้ใจ
ดีครับได้เจอยายเขาด้วยนะครับเขาเดินหาหอยเสียบอยู่หน้าหาด ดู บรรยากาศแบบสุดๆเลย ไม่คิดว่าฝั่ง อ่าวไทยจะมีแบบนี้ด้วยครับปกติอยู่แต่อันดามันเลยไม่ค่อยได้เจอ มาเจอนี่โอเคอยู่ สวยสวย เดี๋ยวค่อยเดินไปเรื่อยๆก่อนถ้าเจอเดี๋ยว อะไรแปลกๆจัดไปเลย โอเคแล้วก็จากที่เดินมา ชมบรรยากาศบริเวณหน้าหาด แถวขนอมก็ส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นร้านคาเฟ่อยู่ติดทะเลแล้วก็เป็นที่พักซะส่วนใหญ่นะครับ ตลอดแนวเลยครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ว่างก็เยอะเหมือนกันเนี่ยเหมือนตรงนี้ยังว่างอยู่แล้วถัดนู้นจะเป็นคาเฟ่ ที่พักร้านอาหารนะครับ เนี่ยบรรยากาศหน้าหาดส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่พักประมาณนี้นะครับแล้วก็มีลานนั่งเล่น เฮ้ยหลังจากที่ผมเดินผ่านหน้า รีสอร์ทของผมออกมาด้านขวาของที่พักนะครับจะมีบาร์ให้เยอะกว่าฝั่งที่ไปด้านซ้ายของชายหาดนะครับ นี่นะครับจะมีบาร์ฝั่งโน้นเดินมาแล้วก็เป็นร้านอาหารน่าจะเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วตรงนี้น่าจะเป็น beach club ประมาณ feel beach club 2-3 บาร์ติดๆกันเลยครับ คือหันหน้าออกทะเลแล้วก็เดินมาทางขวามือชายเลรีสอร์ทนะจะมีให้เลือกเยอะมากเลยนะครับ โอเคแล้วก็ตอนนี้เราก็เลือกร้านได้แล้วนะครับชื่อร้านว่า Auto Restaurant นะครับ เป็นร้านนั่งชิลติดทะเล นี่นะครับบรรยากาศ มีสระ โอ้ไม่คุยก็ใส่กอง มาแล้วครับผม พนักงานนะครับ
เอ๊ะ
ไม่ใช่เครื่องดื่มนะครับพนักงานนะครับ
นี่ มีพวกเดี๋ยวไม่มาเลยนะพวกจะไปเลย
โมจิโต้โมจิโต้
<laughs> ไม่เข้าใจค่ะ
เอาโมจิโต้มาโอเคขอบคุณ
เอาไม่ใช่เข้าใจอ่ะ
ค่ะไม่ใช่คนไทยค่ะ
ครับ ไม่ใช่คนไทยฝั่งนู้นไอ
ไม่ใช่คนใจ
ค่ะ แตงโมปั่น
แตงโมใช่ครับ
แตงโมปันแตงโมปันมาดิ
โอเค ได้มาเลยครับนี่ครับโมจิโต้ virgin เดี๋ยวลองชิมดู
ไอ้คนนู้นเลย ไอ้คนนั้นเลยเออ
Where you from?
Philippines.
How long you work here?
I've been here in Khanom 2 years, in Thailand as well, 2 years.
2 years old. Okay, it's good. Can I see?
แต่ไม่ใช่คนไทยแต่คนแก่นั่นดิ ไปอยู่กับผม
ฟิลิปปินส์ไม่ฟังลาวกว่าเดียว
Philippines.
Can I see? โอเค
คุณต้องเดินไปคนหาไหนเราเดี๋ยว
Can I take this?
โอเคเอากด
You.
สุดยอดเลย
คนเสิร์ฟนะสุดยอด
มีถั่วมาให้ด้วยครับ ดูนะครับ ผู้ชายแสนบริสุทธิ์แตงโมปันนะครับ ยอดแค่ไหนแตงโมปัน สุดยอด เดี๋ยวขอนั่งรีแลกซ์สักแป๊บก่อนที่จะกลับที่พักนะครับ โอเคครับสำหรับคืนนี้เดี๋ยวผมต้องขอนอนเก็บแรงพักผ่อนก่อนแล้วค่อยเจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้าเลยนะครับ โอเค bye see you tomorrow and have good night bye bye. เฮ้สวัสดีครับยามเช้าที่ขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินขึ้นมาดูบรรยากาศยามเช้า ที่หน้าหาดขนอมแล้วนะครับ บรรยากาศยามเช้าที่นี่นะ แล้วก็สวนอาหารเช้าที่นี่ก็จะเป็นกาแฟ แล้วก็เมนูอาหารเล็กน้อยนะครับ เช้าวันนี้ก็คงจะเป็นข้าวต้มนะครับ โอเคส่วน breakfast อาหารเช้าที่นี่นะเขาก็จะเปิดตอนที่ 7:30 จนถึง 10 โมงนะครับ หลังจากไปได้กาแฟมาแล้วครับ ที่เหลือก็นั่งรอพระอาทิตย์ขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ ครับบรรยากาศยามเช้าที่ขนอม นี่นะครับ ที่เหลือก็รอพระอาทิตย์ขึ้นก่อนนะครับ ดูว่าจะสวยไม่สวย หรือว่าจะได้เห็นหรือไม่ได้เห็นเดี๋ยวรอชมกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้เห็นแสงแรกของ วันนี้แล้วนะครับ ที่ขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราชแต่ก็ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่ามีเมฆฝนบังซะส่วนใหญ่นะครับ จะเห็นขึ้นเลยขอบฟ้ามามองเห็นสวยอยู่นะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราติดตามกันว่าเราจะไปต่อกันที่ไหน แล้วก็ทำอะไรดีๆสำหรับวันนี้นะครับที่นครศรีธรรมราช Let's go วันนี้จุดแรกจุดที่ผมมาคือจุดชมวิวขนอมนะครับ อยู่ที่ด้านหน้า อุทยานแห่งชาติขนอมหมู่เกาะทะเลใต้นะครับ จุด อุทยานจะอยู่บริเวณนี้ครับ แล้วก็ลงมา อันนี้จะเป็นเนิน จุดชมวิวด้านหน้า จะมีศาลาที่นั่ง2จุด แล้วก็มีรูปช้างอยู่ ตรงนี้ก็เป็นแค่เพียงแบบศาลาไว้สำหรับถ่ายรูป แล้วก็มีจุด ชมวิวมองลงไปทะเลนะครับ 180 องศาเลย มาแล้วอะไรนี่ เนื้อ กะเพรา สำหรับมื้อเที่ยงวันนี้นะครับ เราอยู่ที่ร้าน นี่นะครับ เป็นร้านชูไทม์อยู่หน้าวลัยลักษณ์แล้วก็เมนูที่รีบสั่งวันนี้ครับ เป็น กะเพราเนื้อไข่ดาว ไข่ต้มกะเพรา
เมนูที่คิด
เมนูสิ้นคิด สำหรับคนเดินทางไกล กะเพราข้าว ไข่เจียว อร่อย
ความดีเลย
ไม่หนังมาโดนไปโดน
มายอมรับมันใช่ขามันใช่ขาแบบนั้นเว้ย เชื่อ ขา
ไปแต่งโบนี่ไม่จะได้รวดเอง